สวัสดีครับผม ล่วงนัดวิถีคนใต้นะครับผมพี่น้องเออ เออวันนี้ว่ามาคุย แล้วก็อ่าบอก อ่าเรื่องราวสักนิดนะครับผม ก็คือว่า อ่า ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับผม อ่ากำลังจะเปลี่ยนเป็นอ่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง อ่าซึ่งผมก็กำลังคิดว่า อ่าจะเปลี่ยนแปลงอ่า รูปแบบของคลิปวิดีโอในช่วงรายการวิถีคนใต้นะครับผม ให้มี ประโยชน์แล้วก็ คุณค่ามากขึ้นนะครับผม ก็เลย มาบอกให้ทุกคนได้รับรู้แล้วก็ ปรึกษาขอคำแนะนำด้วยนะครับผม เพราะว่าผมเคยบอกเคยพูดแล้วว่า พี่น้องทุกคน ท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมมีส่วนร่วม ในการ สร้างช่อง รายการวิถีคนใต้นะครับ นะ ก็คือว่า ผม กำลังคิด จะ ถ่ายทำ วิดีโอ ในรูปแบบ อื่นด้วยนะครับผมนอกจากว่า ถ่าย ล่วงนัดห้าหน้าหน้านี้แล้ว ก็อาจจะถ่ายคนอื่นๆด้วยนะครับผม นะ เอ่อ ก็มีจดใส่กระดาษมาแล้วนะม้วนหนึ่ง มีการลืม เอ่อ ก็ต้องขอความร่วมมือ จาก ท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็พี่น้อง คนใต้ที่ว่า อยากรวมแล้วก็ อยากสร้างวิดีโอที่มีคุณค่า บันทึกไว้ในช่องรายการวิถีคนใต้เพื่อให้ลูกหลาน เล่นโล้นต่อไปในอนาคตได้ดูนะครับผมได้คิดถึง นะครับผม เหมือนที่ว่าเราทุกคน เคยรับรู้มาว่าเมื่อก่อนปู่ย่า อยู่กันแบบยังไง นะการห้านั้นห้านี้ในพื้นที่ภาคใต้ของเรา มีอะไรบ้างที่ว่ามันสมบูรณ์แล้วก็มีมาก จนว่า นะเอาไปไหนไม่ตึกนะครับผม ซึ่งก็ ตอนนี้มันก็หายไปบางแล้วนะครับผมความสมบูรณ์เหมือนเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนแล้ว นะครับผม ถึงผมก็เลยว่า จองวิถีคนใต้ มัน ตรง หลายๆด้านมากกว่านี้ ไม่ใช่ อาจจะโผล่ลงนัดนะครับผมเพราะว่ามันคือวิถีคนใต้ไม่ใช่วิธีลงนัดคนเดียว นะ <laughs> ผมก็เลย มาขอความร่วมมือจาก พี่น้องท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมที่พร้อมแล้วก็สะดวกที่จะ ยินดี แนะนำล่วงนัดแล้วก็ เพื่อ ไปถ่ายทำวิดีโอ นะครับผมเพื่อไปถ่ายทำวิดีโอ ในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็น วิธี การหากินนะครับผมการทำหากินการหน้าด้านหน้านี่การลาใน ทะเลสาบทะเลอันดามันทะเลอ่าวไทย นะครับผม นะก็ ให้ติดต่อโลกนั้นมาผมก็จะไปถ่ายทำวิดีโอ ในเรื่องเล่านั้นที่คุณถนัดที่คุณมีความรู้ แล้วก็ทำออกมาเป็นวิดีโอที่สมบูรณ์บันทึกลงไว้ในช่วงรายการวิถีคนใต้นะครับผม นะ อันนั้นคือหนึ่งเรื่องนะครับผม ทรัพยากร ภาคใต้บ้านเราสมบูรณ์นะครับผมพี่น้องเออนะ ไม่ว่าในน้ำจืดในน้ำเค็มในทะเลหรือว่าในภูเขาในป่า ผมว่า สมบูรณ์กว่าทุกภาคนะในสายตาผมในในความรู้สึกของผม รู้สึกว่ามีครบหมดทุกด้านนะ เราโชคดีมากที่ได้เป็นคนใต้นะครับผม ก็เลยว่าจะบันทึกไว้ ให้ เป็นวิดีโอที่มีคุณค่า ต่อไปนะครับผมให้ลูกหลานได้ดูได้เห็นต่อไปเพื่อหมดหลุนผมไปแล้วก็ วิดีโอใน YouTube ก็ยังอยู่นะครับผมไม่หายไปไหนอยู่ในนี้ตลอดไปชั่วกาลประวัติศาสตร์นะครับผม เรื่องที่สอง เรื่องอาหารการกินนะครับผม นะ ใครที่ถนัดเรื่องการทำอาหารการกินหรือว่าเมนูบ้านๆนะครับผมจะเน้นบ้านๆนะอาที่ท่านสมัยเว็บไซต์ในภัตตาคารในโรงแรมดังๆแบบนั้น อ่าไม่ไม่เอานะครับผมเอาแบบที่ว่าแบบบ้านๆเมนูแต่เล็กเมื่อก่อนแกงไตปลา เอ่อการทำปลาดุกล่าพัทลุงปนี้นะ นะครับผมยกตัวอย่างแต่ก็ยังมีเยอะแยะมากมาย ก็ติดต่อล่วงนัดเข้ามาได้นะครับผมเรื่องที่สาม ประเพณีและวัฒนธรรม นะครับผม เช่นนั่งลุงโนราบ้านเรานะไม่ว่าเป็นโนราขนาดใหญ่หรือว่าเป็นโนราลูกครู นะครับผมผมก็กล่าวว่า อาจจะทำเรื่องนี้ด้วย แต่ว่าให้ผมไปลำมโนราเองนั้นผมลำไม่เป็นหรอกครับ ได้ไปเลยห้างเครื่องกันไปได้ นะครับผม ก็ ก็ต้องฝากไว้ด้วยว่าใครที่ว่า มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆที่ว่า ผมบอกมาก็ ให้ติดต่อล่วงนัดเข้ามานะครับผม ผมก็จะไปได้ทำวิดีโอนั่นออกมาให้มีคุณค่าต่อไปนะครับ เรื่องที่สี่ ภูมิปัญญาต่างๆนะครับผม ภูมิปัญญานี่ของคนใต้มีเยอะเลยนะครับผมพี่น้อง นะไม่ว่าเป็นเรื่องยาเรื่องเคล็ดลับ หรือว่า เรื่องการทำเครื่องมือหากิน ที่มันสุดยอดนะครับผมคนใต้ไล่เรื่องนะครับผม ที่เด่นๆแล้วก็ ต้องยอมรับว่าสุดยอดจริงๆนะครับผมในความคิดสร้างสรรค์ นะซึ่งผมก็ จะไปบันทึกไว้ด้วยแบบนั้นนะครับผม เรื่องที่ห้าเรื่องสุดท้าย นะครับผมก็คือ สถานที่ท่องเที่ยว ในภาคใต้บ้านเรา มีหลายที่มาก ที่ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม แล้วก็ คนยังไม่รู้จัก ยังไม่ดังไปทั่วประเทศยังไม่ดังไปทั่วโลกนะครับผม ก็ผมจะทำวิดีโอเรื่องนี้ด้วย นะ ป่าไล่เรื่องจัง <laughs> ผม ล่วงนัด ยินดีจะ ไปถ่ายทำวิดีโอ ทัวร์ในสิบสี่จังหวัดภาคใต้นะครับผมยินดีจะไปในทุกจังหวัด จริงๆนะครับผม ก็ขอให้ทุกคน ที่ว่า เห็นด้วยกับผมแล้วก็ เห็นดีเห็นงามในเรื่องนี้ก็ติดต่อล่วงนัดเข้ามาได้เลยนะครับผมในเฟซ ชื่อเฟซก็คนใต้จริงใจนะครับผมเดี๋ยวผมก่อยขึ้น รูปให้ดูอีกทีนะครับผม แล้วก็ ไลน์ ไลน์ผมก็ ปากกรนะครับผมปากกรเจ็ดเก้าแปดเก้านะครับผมเบอร์โทรก็ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งแปดหกศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับผมพี่น้องเออ นะ ต้องทำให้มันมีคุณค่านะครับผมสนุกสนานแล้วต้องมีคุณค่าด้วยผมว่า นะเพราะว่า วิดีโอ ทุกวิดีโอที่ ผลิตออกมาในรายการวิถีคนใต้มันจะอยู่ในนี้ตลอดไปนะครับผม ซึ่งก็ ใครอยาก มีส่วนรวมบันทึกประวัติรวมกับผม กลายเป็นส่วนหนึ่งในวิดีโอหนึ่ง หรือว่าสองสามวิดีโอก็แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ละคน ก็ยินดีนะครับ ก็ ในสิบสี่จังหวัดเนี้ย ก็เริ่มตั้งแต่จังหวัดสงขลาแล้วกันนะครับผมจังหวัดที่ผมอยู่ นะ ก็ ก็จะ ไปที่ละจังหวัดนะครับผมเช่นว่า สมมติว่า จังหวัดนี้มีคนติดต่อเข้ามาสัก สิบคน สิบเรื่อง ผมก็จะไปประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ในจังหวัดนี้ เช่นจังหวัดนครเนี้ยนครศรีธรรมราชผมก็จะไปนครประมาณสักหนึ่งอาทิตย์หรือไม่ก็สักสิบวัน นะครับผมเพื่อบันทึกวิดีโอที่มีคุณค่าเหล่านั้น เอามาไว้ในช่วงรายการวิถีคนใต้ เพื่อให้ทุกคน ทั่วประเทศและก็ทั่วโลกได้เห็นถึงพื้นที่ได้เห็นถึงวิถีต่างๆที่หลากหลาย และก็แตกต่างกันแต่ละพื้นที่ของคนใต้ นะครับผม นะ ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับผมหรือว่าจะแนะนำผมในเรื่องไหนบ้าง หรือว่าจะสนับสนุนอะไรยังไง ก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับผมทุกคอมเมนต์ของคุณ มีคุณค่าและก็มีประโยชน์มากนะครับผมและก็ทุกคอมเมนต์ของคุณ ก็จะอยู่ไปกับวิดีโอนี้ตลอดกาลเช่นกันนะครับผม ก็หวังว่า ทุกคน จะ เห็นด้วยนะครับ นะเรามารวมกันทำสิ่งที่ดีและก็มีประโยชน์นะครับผมพี่น้องเออ ให้บันทึกไว้ให้ลูกหลานได้ดูต่อไปในอนาคตข้างหน้า นะครับผม นะ ให้ลูกได้รู้ว่าคนใต้สุดยอด โอเคครับผมก็ ฝากไว้เท่านี้นะ ลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับผม ห้าเรื่องนะครับผม นะ วิธี การทำมาหากิน อาหารต่างๆของคนใต้นะครับผมเน้นเมนูบ้านๆแล้วก็ประเพณีวัฒนธรรม ภูมิปัญญา ต่างๆที่สุดยอดนะครับผม และก็สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม เชิงอนุรักษ์ นะครับ ก็ติดต่อลงนัดมาได้ตลอดเลยนะครับผม โอเคครับผม นะ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ